สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับ เติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับ
Number one, leave the team.
น่าจะสามนะพี่
สามเลยเหรอ เฮ้ย ขอปืนโอ้โห
อืม
ใครเอาปืนไปวะ
Is down.
โอ้โห โอ้โห เชี่ย
Is down. Is eliminated. Please pick up my respawn. Thanks.
โดดแล้วนะ โดดแล้วนะ
อ่าอ่า
ตายหมดแล้ว
มีอะตรงผมเนี่ย ใครตายหมดแล้วอะไรแล้วเนี่ย ไม่ได้ลงผมแอบอยู่ใต้เรือ
อยู่ข้างล่างพี่
หาผมไม่เจอหรอกผมอยู่อย่างเงี้ย เอากระโดดขึ้นแล้ว อืม
มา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 
ปืนอยู่หน้ากูสามกระบอก กูเก็บไม่ทันสักกระบอก ขายทิ้งนี่ไม่ได้ไอโฟนเนี่ยมันต้องใช้เลยชิบหาย ยาก็บอกมี ไปดีกว่า โอ้โห สายมือวัดเทพสารลาย ขวามือวัดเทพสายหลุง
Marking target location.
เดี๋ยวน้องชุบให้น้องชุบให้
จ๋า
มีคนด้วย
ตะเกียบอะไรลูก
พี่เบิ้มได้ยายังพี่
ยังครับ ตอนนี้พี่ไม่มีอะไรเลยครับน้อง
ได้น้องน้องเอาให้ อืมน้องน้องเอาให้น้องให้น้องให้
ขอบคุณครับ
น้องเพิ่งเก็บมาได้อุ้ย
มีคนนะ ข้างหน้านะ
Marking target location.
อยู่หน้าเมืองอะ
Spot an enemy.
ชุบแล้ว
หนูชุบให้แล้วพี่นะหนูหนูหลุด
มันมีคนนะไม่รู้มันหายไปไหนแล้วว่ะ
ใครบินพี่
Is down.
น็อกพี่น็อกน็อก
โยนจัดเลยว่ะพี่ก้าว ทำไมที่จะออกไปไหนอะ โคตรโยนอะ
อืม <laughs> พี่ตรงนี้มียาใหญ่นะพี่พี่ใช้เลย
Marking target location.
มา
Mark. Medkit.
อืม
Mark.
เกาะสามตรงนี้ครับ
Medkit. Marking target location.
วัดสาหร่ายมีคนอีกนะ มันยิง flare กันไว้อะ
Mark. First aid kit.
พี่ตรงนี้มีคนแฝง
Mark. Eight times scope.
เย็นเคมีคูณแปดแต่หาสไนไม่เจอ
ไว้ข้างล่างเต็มเลยพี่
พี่ขอสไนได้ป่ะพี่
ข้างใน
ไม่
ไม่ให้ก็ไม่เอา
อยากจะเล่นสไนเกมนี้
คุณแปดใครเก็บไปอะ
ไม่รู้พี่ไม่ได้ใช้ พี่มีแค่คูณสี่
เก็บไปเดี๋ยวก็ไปน็อกอีกเดี๋ยวก็ไปโยนให้เขาอีก โอ้ไม่ตั้งใจเล่นไม่ตั้งใจเลยตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
Mark. Sniper rifle suppressor.
ไปนี่ปะสาหร่ายอะสาหร่ายมันมีคนอะ
ไม่มีคนมา
เดี๋ยวน้องไปเดี๋ยวน้องไป
มาอีกแล้วเหรอยังไม่ได้พักเลยนะมาอีกแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วนะพี่
มีคนน็อกแน่นอน
Marking target location.
คนนั้นก็คือ
ขี่บอลพี่ขี่บอล
ต้มเล้งขาไก่เฮ้ยที่ที่หนึ่งพี่ ต้มเล้งขาไก่ที่ที่หนึ่ง ตรงไหนวะต้นขาไก่อะ
มีอีกมีอีกมีอีกมีมาอีก
Is down.
อุ้ย
Is down.
อ้าวเฮีย
หน้าเลยพี่ข้างล่างเลย
Spotted enemy. Marking target location.
ไม่ใช่น้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่น้อง
My respawn.
พี่เอกบอใจตัวด้านนะ อ่ะแล้วไม่ชุบน้องเขาด้วยอะไรยะ
เอาเฮียเอ้ย
เมื่อกี้ชุบน้องเขาอยู่แล้วก็ไม่ชุบโอ้โหตายหมดกูว่า คุย โอ้โหกูหนีแล้วแม่งใครทำแล้วก็ทำไปเถอะ
Is eliminated. Please pick up my respawn.
บินบินมาแล้วพี่บินมาแล้ว
อยู่ตรงไหนอะ
ยิงมาจากข้างหลังเพื่อนมันอะ
Eliminated. Pick up my respawn coin. Thanks.
ทิว ไอทิวมึงโยนเกมเหรอ
โยนบ้าโยนบอลอะไร ตรงไหนวะ
ก็มันเป็นมันเป็นไส้กรอกมันเหมือนกันหมดกูก็ไม่รู้กูก็วิ่งชุบไปก่อน
โอ้เก็บเหรียญก่อนแล้วกันไหม เก็บก่อนแล้วกัน
แท่นชุบใช้ยังวะ
ไทยแล้ว เว้
พวกมันนั่นแหละเดี๋ยวมันต้องมาเก็บเหรียญเพื่อนมัน
ย
พวกมันเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้ตายแค่สามตัว
แป๊บนึงหา หาทางไปอยู่ กำลังเล็งอยู่ เอ่อ อ่า
มันต้องมาเก็บเหรียญเพื่อนมัน
อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอทางไปแล้ว
รอก่อนดิ
ไม่รอไม่รอมันมามันอยู่ข้างล่างแล้วมันชุบเพื่อนมันแล้วผมได้ยินเสียงอยู่ เจอละ
อ๋อ ยิงติด
ตัว
กำแพง โหดจัด มีมีอีกตัวหนึ่งนะทิว มีมีอีกตัวข้างล่างนะ ใต้ตีนมึงเลยอ่ะ
เข้ามาดิให้มันหมดละ ไม่พอหรอกไม่พอยิงหรอกไม่ขนามือ บินมาอีกปะล่ะ ลอยขึ้นมาดิ ไปรุ่น เห็นละ หลังกำแพงอะเด ใช่หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่หรือเปล่านะ
ใช่ป่าวะ
อะไรอะ
พี่ข้างหลังเป็นหุ่นยนต์นะระวัง
Marking target location.
แถวเนี้ย
คนยนต์ไหนกัน
ข้างหลังพี่อะ
อุ้ย
อืมนั่นนั่น
ได้ตัวนี้เอาอะไรกับมันดีวะหรือว่าจะออกไปชุบดีวะ
เสียงเดินมา
เอาไปชุบตรงไหนได้บ้างเนี่ยโอ้โหตรงนี้
Marking target location. Marking target location.
อืมเอาวะ เราจะไปกันบูกันไปแล้วกู
อะไรวะนะชื่ออะไรวะ
ปลาหมึก
มันคืออะไรอ่ะ
ปลาหมึก
ตะโกยากิ
เปิดป่าไว้ทำไมอ่ะ
เปล่าไว้ไงให้เฝ้าศพ
เหรอ
อืมมันเป็นของใหม่อะพี่
โอเค
เวลาที่มันมีมีคนจะมาเก็บศพอะมันจะพ่นหมึกเว้ยแล้วมันจะเดินหนืดๆ มันเป็นไอเทมใหม่อืมเพิ่งออกเลยสดๆร้อนๆไม่กล้าแล้วว่ะยังไม่กล้าวัดแล้วว่ะแหยงว่ะเพื่อนตายหมดแหยงแหยง
อ๋อ กลับไปเก็บศพตัวเองดีกว่า
มามาขึ้นรถมา
ทันเปล่าวะ
ถอยรถถอยรถมารอแล้วถอยรถมารอแล้ว เดี๋ยวเจอพวกแม่งข้างในอ่ะ มา เดินนำให้
ศพอยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่ตามตามมาตามมา นี่ศพอยู่นี่
เอ้ยไข่มั่วสองเก็บศพกูเลยอะพี่เอก
ยิงตั้งนาน
อืม
ได้คิวเดียว <laughs> เฮ้ยใครบิน
มาอีกแล้วเหรอ ไม่พัก
ไม่ทันพี่วงมาแล้ว บนเรือมีคนบนเรือมีคน บนเรือหัวแตก อยู่ตรงนั้นเนี่ย ไอ หลังเรือไอบนบนอะสูงสูงอะ เขาเรียกว่าอะไรวะหลังเรือ
Spot an enemy.
เออเออดูอยู่
เข้าหัวไปนัดหนึ่งตัวนัดหนึ่งไม่ตาย
เฮ้ยหลังมีคนเฮ้ยหลังมีคนเหาะมาฮะยิงปืนใหญ่ตามมาน่ะ
เออให้มันลงให้มันลงก่อนเดี๋ยวยิงให้
ลงแล้วน่ะลงแล้วน่ะ ลงจริงด้วย กูด้วยนี่ อยู่หน้ากูเลยนี่
Spot an enemy.
หินหินผมอยู่หน้าพี่แล้วเอาดิ
หินเนี้ยหินเนี้ย
เอาดิ
Spot an enemy.
เนี่ยตีมัน
Marking target location. Spot an enemy.
เราต้องเข้าวงแล้วนี้
เรืออยู่ไหนวะ
หลังคา
เรืออยู่เออ
ไม่เห็นว่ะเรือไม่มีอะ
ระวังหลังคานะระวังหลังคานะ
หลัง หลังคามีด้วยเหรอ
หลังคามีคนเหรอ
มีค่ะมี
เย้
โอ้โหมึงเยอะแท้เยอะบักขัก เยอะบักขัก
เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วมันโดดลงเรือไปแล้ว อืม
Marking target location.
กูงงแล้วตอนเนี้ย
เยอะขักแท้ ในบ้านมี
ตรงไหน งงหมดแล้ว เนี่ย
Spot an enemy.
บ้านนี้มีใต้ตีนผมมี แล้วใครมันบินอยู่ใต้ตีนผมวะ
พี่หลัง
ไอ้เจ็บแล้ว เอ้ามึงเช็คว่าไหนวะเจ็บแล้วอ่ะ
Down.
อุ้ย
น็อกน็อกน็อก
โอ้ my god
เยอะขักขัก เยอะขักแท้
เฮ้ยมันกี่ตีวะเนี่ยมันเยอะจังวะ
ในบ้านในบ้านในบ้านอยู่ ในบ้าน
Is down.
โอ้โหที่บนเรืออีก
ต้องเล่นในบ้านก่อนนะในบ้านแม่งมีคน
กูแอบอยู่วะแต่กูน็อก
พี่ข้างหลังมา พี่ข้างหลังมา
เอาข้างหลังก่อนเล่นเล่นก่อนเล่นก่อน
It's eliminated.
หลังไหนอีกอะ
Please pick up my respawn point.
รู้ว่า งงแล้ว
Thanks.
อืม
Spot an enemy. Marking target location.
ข้างหลังคือตรงไหน โอ้ยมันเยอะบักคัก
ลองมาเลย
Spot an enemy. Marking target location.
เฮ้ย
เอา
Is down.
วะ
เอ้าใครยิงว่ามันเยอะบักคัก
เหี้ยเก็บเหรียญดำ
เก็บเรียงกัน เอาชุบแม่งตรงนี้เลยเอาถึงตายแล้วก็ตายด้วยกันเพราะเราเป็นกันบูกันยังไงล่ะ หุ้ย
ไม่มาแล้ว
อุ้ย
มาดิวัยรุ่น
เออมาดิวัยรุ่นเออมาดิวัยรุ่นเอออุ้มด้วยไปไง
เรียก อุ้มมาอุ้มมา
สุดยอดเลย
อุ้มมาเบานะเดี๋ยวกระดูกหักคนแก่เขากระดูกไม่ค่อยดี
ล้มสองรอบแล้วเร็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 วไอ้ทิวมาช่วยชุบ
Is down.
เอ้
ก่อนอ้าวนั่นไง
It's eliminated.
ย
เอ้า
ไอ้ทิว
Pick up my respawn.
ใครมาอีกวะ
โอ้มึง
Spot an
หนึ่ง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 
ไหนวะข้างหลังข้างหลัง
โอ้เยอะบักคักแท้เราอ่ะ
ชุบได้ชุบก่อนชุบก่อนได้อยู่กูอยู่ไกล
อยู่นิ่งๆอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ชุบอย่างเงี้ย
มันยิงอยู่มันยิงอยู่ตีเรือ
มันซัดกันอยู่มันซัดกันอยู่
กันอยู่
เราเติมพลังกันก่อนเติมพลังกันก่อนเติมพลังก่อน ปั๊มยงปั๊มยาให้เรียบร้อย
โอ้โหแม่เพื่อนทีมกูหมดเลยเหลือสองคน
ไปตรงตีเรือ
วิ่งดิเอ
โดนขวามาอีกไอ้ที่
เอาดิ
หลังหลัง
เอาดิเอาดิ
โอ้ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เรือเรือตีเรือยิงไอ้ตีเรืออยู่
วิเชียดเคกูเจอคนแล้วใช่หรือเปล่า เอาไม่ใช่เชี่ย ก็ยิงจังเลยฮะจะยิงกูทำไม
อยากอยากดูกูบอกว่าอย่างนั้น
มึงจะยิงกูทำไมเดา มันทำอะไรให้เลย กูจะไปยังไงดีวะเนี่ยเฮีย น้องไอ้น้องไอ้มีฉลามหรือเปล่า น้องไอ้เราต้องถอยจากตรงนี้ก่อนนะ
ไม่ไหวแล้ว
เข้าห้องน้ำก่อนเลยไม่ไหวแล้ว
<laughs> ข้างหลังน็อกน็อกตัวหนึ่ง
เออให้มันน็อกกันไปก่อนเราต้องถอยเข้าวง
ไม่รู้จะทำไงแล้ว
ไอ้เหี้ยรำคาญ ผมยังไม่เห็นมันเลยพี่
ขึ้นเรือพี่ ไม่อยู่ตรงเรือพี่
อุ้ย น้องไอ้น้องไอ้รู้จักหน่วยซิลหรือเปล่า
ตรงตรงก้อนหินก้อนหินที่น้องมา ทำแล้วข้ามมาก่อน อู่ข้างบนก็มีพี่ บนเขา
งั้นไง
พี่เล่นอาร์คไหม
ไม่เล่นครับ ไม่เล่นเลยทั้งนั้นตอนนี้ เล่นเลย โอ้โหสเปรย์โคตรกาก
อื้อหือไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเป็นไรมันเจ็บละ มันโดนลงวงแรงมากอะ
มันว่ายน้ำมาแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยยิงโดน
เอาสวย
ตัวนิ่งๆยิงไม่โดนคืออะไรวะ เฮ้ยพี่ได้กลิ่นหรือว่าเรา
เฮ้ยดักดักน้ำไว้ตัวนึงดิ
จะได้กินไส้กรอกกับน้องไอเอ้ย
น้องรู้สึกว่าข้างหลังจะมี
ไม่ต้องรู้สึก
เอาซ้าย
นั่นไง
มันมีแน่นอน
ตรงบ้านพี่ตรงบ้าน
โอเคครับจัดไปไปรุ่น
น้องไม่มียานะพี่
พี่มีพี่มี
สู้เขา
พี่มียาพี่มียาเอายาที่พี่พี่มียาอยู่สองอัน เราจะแบ่งกันคนละอันเพราะว่าเราจะเอาแชมป์ไปด้วยกัน มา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 วิ่งมาวิ่งมา เอาไปเอาไป โอนมาด้วยนะห้าร้อยดาว หลอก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 
<laughs>
ล้อเล่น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  แยกเล่นนะแยกแยกกันเล่นแยกกันเล่นช่วยกันมอง
ตกใจ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนอะบ้านไก่ใช่ปะ
อยู่บ้านนู้นเลยพี่
โอเค ขึ้นที่สูงก่อน อุ้ยไม่ใช่
น่าโดนแล้วนี่ไง
มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ข้างขวา
อุ้ย มันขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว
มันยิงจากหัวมึงอะ
เข้ากูเข้าบ้านก่อนกูเข้าบ้านก่อนกูเข้าบ้านก่อนปิดประตูตีแมวฮึบ
ข้างบนมีข้างบนมี
ประหยัดยาประหยัดยา
น็อกพี่หลังหิน
สวย สุดยอด โอ้โห
ไม่มียาแล้วนะ ไม่มียาแล้วนะ
พี่ก็ไม่มีพี่มีเช็ดชู่ เอาเช็ดชู่ไปใช้ก่อนไหม
airdrop ตกเว้ยทิว
เดี๋ยวไปเอา
เฮ้ย
airdrop ตก
ตัวนี้แหละ
airdrop ตกทิว airdrop ตกเว้ย
เหลือคนเดียวแล้ว
ตรงนี้ตรงไอ้ตรงนี้
เหลือคนเดียว
น้องไอ้เอายาพี่ไป
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชาร์จมัน
เออได้แล้ว
ได้ยาแล้วใช่ไหมพร้อมหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะเป็นทอ
ไปแล้วค่ะ
ทอเทพเจ้าทอกระดอก
ทีเดียวนัดเดียวนัดเดียว
ไหว
เออกูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่น่ายิงหรอกมึงน่าจะปาใส่ฝาใส่มันเมื่อกี้เนี่ยปุ้ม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 
เอาเลยเด้ออายยังไหวเลย